วันนี้แฟนผมอยากกินไก่ทอดซอสหัวหอม คำสมิจ๋าอะ สวัสดีครับผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้แฟนผมอยากกินไก่ทอดซอสหัวหอม
เห็นร้านเกาหลีเขามีเมนูตอนดูซีรีส์ไม่เห็นน่ะ
มันมีในซีรีส์เกาหลีไหม ไม่เห็นแต่รู้ว่ามันเป็นเมนูอาหารเกาหลี
ใช่แต่ร้านอาหารเกาหลี ร้านอาหารเกาหลีเขาทำมาขายอ่ะ
วันนี้ก็เลยจะทำให้แฟนกินคุณแฟนอยากกินครับผม
อยากกินต้องได้กิน
จัดไป
กินได้ใช่ไหม
กินได้สิแม่อย่างแรกเลยเราจะมีเป็น11 12ไม่ใช่เก็บไว้ก่อนหลักๆเราจะมีไก่ครับผมเป็นน่องไก่แน่นๆใหญ่ๆไปเลยเฮ้ยหาวแล้วว่ะอะไรวะหาวซะแล้วมีน่องไก่นะครับผมแล้วก็จะมีโยเกิร์ตเราจะใช้1ถ้วยใหญ่เลยนะครับผมโยเกิร์ต1ถ้วยใหญ่มานองเนสไม่ใช่มาลองเยสไม่ใช่
มาลอง
อะไรนะมันพูดไม่ได้หรอ
มายองเนส
มายองเนสโอ้โหพูดยากเหลือเกินครึ่งถ้วยใหญ่ก็ประมาณ1ถ้วยเล็กๆนะครับผมแล้วก็น้ำผึ้งอันนี้เดือน5เดือน7มาน้ำผึ้งเดือน5หรือเดือน7เดือน6แล้วกันแถมให้เดือนหนึ่งนะครับผมเป็นน้ำผึ้งเดือน6พูดเล่นกันน้ำผึ้งเดือน5นั่นแหละโอ้โหใช้ประมาณ3ช้อนชาแล้วก็จะมีเลมอนอันนี้จะเป็นในส่วนของซอสหัวหอมแล้วก็จะมีหอมใหญ่
อ่ะเหรอ เลมอน
นะครับผมแล้วก็แป้งทอดกรอบทำให้ไก่เราเนี่ยมันกรอบแค่นี้เลยซึ่งผมก็ใช้รสดีใช้ทุกคลิปใช้มาหลายปีแล้วจริงๆก็เข้าได้เหมือนกันนะครับผมรสดีเนี่ยคือผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบทำให้ไก่เราอร่อยโดยที่เราไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยผมก็ได้ผมชอบมาก
แต่เอาจริงๆนะไม่ได้อวยแต่ที่ลองมากับยี่ห้ออื่นๆอ่ะเรารู้สึกโอเคกับรสชาติอันเนี้ย
ไม่ได้อวยไม่ได้อวยจริง ใช่ อร่อยจริงอร่อยจริงมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทำไมอันนี้มันมาอยู่ตรงนี้
โอ้ขอโทษ sorry ลืมเก็บไปละ
อย่างแรกจัดการไก่ก่อนดีกว่าไก่เนี่ยผมจะทำแบบเลาะเอาแบบเนื้อมันออกมาแต่ยังอยู่ในน่องไก่ไปเอามีดประจำตำแหน่งมาเลย โดยการตัดเอ็นไก่ครับผมเราเลาะรอบๆก่อนเราเลาะหนังรอบๆอย่างนี้ตัดให้เอ็นขาดแล้วเราก็เลาะเนื้อที่อยู่ตรงกระดูกตรงนี้ออกแล้วก็ไล่ลงไป นี่ครับผม แล้วเราก็บิดเอามือบิดให้เนื้อมันแยกออกจากกันแล้วเวลากินเราก็แทะเนื้อกินเลย
อืม
ช่วยทำสิรออะไรล่ะครับผม
แล้ว
นี่เราก็แบบลูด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 เนื้อมันลงมา
เราไม่ เราไม่ต้องทอดในหม้อหรอลักษณะเนี้ย
นี่ไงก็ทอดงี้เลยซึมแกจัดการไก่ครับผม
มันน่าจะต้อง
ในระหว่างที่เรากินไก่ก็มีแมวผู้อยากกินไก่ด้วยมากวน
มากวน
ก็
นะบอกไม่กิน
จับกินนะหรอกไป ล้างมือก่อน หลังจากที่เราเลาะไก่ออกจากกระดูกเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำหอมใหญ่เลยไหมเอากี่ลูกเลยเขามีวิธีหั่นหอมไม่ให้แสบตาไว้เธอ
หั่นหอมไม่แสบตา
เอาไปล้างก่อนล้างอะไรให้สะอาดเลยเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับว่าผมจะหั่นยังไงไม่ให้แสบตาหั่นครึ่งก่อนนะ ตอนนี้มันยังไม่แสบวิธีการที่หั่นหอมแล้วไม่แสบตาก็คือจัดการหั่นเองเลย
เอา
เขาไม่หั่นเธอหั่นไปเขาอยู่ข้างหลังไหมเดี๋ยวเขาอยู่ข้างหลัง
ง่ายไป
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างหลังก็คือใช้คนข้างๆหั่นนะครับผมเราจะได้ไม่แสบตา
ไอเราก็ลุ้นอยู่ว่าเอ้ยไหนมีวิธียังไงบอกสิ
ยังไงทำเซียนเหมือนเรียนมาหั่นให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้เธอหั่นได้ไหมหรือให้เขาหั่น
อ่ะหั่นโชว์ก่อนดิ หั่นยังไม่
เออว่ะมีดไม่คมหรืออะไรเนี่ย
เราหั่นถูกแนวใช่ไหม
ถูก เนี่ย บางแบบทะลุอ่ะ โอ้โหเริ่มแสบตาว่ะ
เริ่มหนาด้วย
เริ่มแสบตา
แรกๆก็บางอยู่หรอก
บางอยู่เด่นว่ะโธ่นี่เป็นไงทำมันฝอยๆแล้วมันฝอยๆเป็นไง
ใช้ได้ใช้ได้อ่ะงั้น่ทำต่อนะเธอไปทอดไก่ไป
โธ ในระหว่างที่เราทะเลาะกันตั้งน้ำมันให้เดือดเลยนะครับผม โอเคตั้งน้ำมันให้เดือดเดือดเฮ้ยยังไม่ได้หมักไก่เลยอาจจะไปไล่ทอดว่ะโอ้โห หั่นดีๆไม่เอานิ้วนะ ทีละอย่างกันป่ะทุกคนลุ้นว่ะทุกคนลุ้นว่า ยังไงสิ
บางโย
เฮ้ยก็ใช้ได้นะแต่เราแม่งก็หนาอยู่
ของเธอหนาดูของเขาดิบาง
อี โม เร็วๆหิวแล้ว
ไปหมักไก่สิไม่รออะไรเขาเล่า
สาบานนะว่านี่วางแล้ว
บางแล้ว
<laughs> ได้มันได้หมดอยู่ที่ว่าเรากิน
เราต้องเอาเยอะขนาดไหน
เอาให้ท่วมๆเลยนี่คือปกติโบไม่ค่อยเข้าครัวนะ
อย่าเรียกว่าไม่ค่อยเรียกว่าไม่เข้า
ไม่เข้าเลยฝึกความเป็นกุลสตรีไทยจริงๆ
เรามีแอป
ไม่มันทำเองมันได้ทำไง
คนละ feel
คือถ้าเรากินแล้วคือเราได้กินอ่ะแต่ถ้าทำเราก็ได้ทำมันนึกออกปะเข้าใจว่ามัน
แล้วปลายทางคือไง
ไปทางเหมือนกันแต่สุดท้ายเราได้ทำเว้ยมันสนุกในตอนทำมันได้ความรู้มัน
แต่มันก็เออใช่ มันก็สนุก
enjoy กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำเองเว้ย
จริงๆคือถ้ามีเวลาแล้วแบบหลังจากทำงานแล้วไม่เหนื่อยอ่ะก็อยากทำนะ
ถูกประเด็นคือมันเหนื่อย
บางทีถ้าแบบเอ้ยมันทำงานเหนื่อยแล้วอ่ะเราก็เออกินอะไรง่ายๆสั่งๆเอา
แต่ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วหั่นหอมนี่มาชั่วโมงครึ่งแล้วเป็นมาสเตอร์เชฟนี่คือโดนหม่อมป้อมด่าแล้วอะมาหั่นหอมลูกเดียวนี่คือใช้เวลาแบบครึ่งเทปแล้วอะ
เนี่ยบอกให้ไปทำอย่างอื่นบอกอย่ามากดดันอย่ามากดดันไงก็ไม่ไปทำอ่ะ
โอ้ ยเนาะทำอย่างอื่นไม่ได้มานี่อย่าไปเราจะหมักไก่กันก่อนนะครับผม เอาไปล้างครับผมเรามีแผนก
พอไหมอ่ะลูกเดียวเอาอีก
ล้างพอ
มันจะไม่หดเหรอ
ไม่โหดกินสดนะเว้ยเธอหอมอะ งงละเริ่มงงละหมักไก่เราจะหมักแค่พริกไทยอย่างเดียวครับไม่ใช่ดิมีซอสปรุงรสด้วยนิดหน่อยเพิ่มความกลมกล่อมนิดเดียวพอนะนิดเดียวพอเราหมักไก่ไว้สักแป๊บหนึ่ง โอเคข้อดีของการหั่นไก่แบบนี้คือที่เราหมักมันจะเข้าเนื้อเต็มๆเว้ยมันจะอยู่ข้างในปกติมันจะอยู่แต่หนังแต่นี้มันจะอยู่ข้างในด้วยจะเพิ่มความหอมกรุ่นจากเตา
แล้วได้หมักไว้นานไหมคะ
จริงๆอ่ะหมักทิ้งไว้สัก15 นาทีก็ได้แต่เราไม่เดี๋ยวเราจะทอดแล้วเราหิวแกะแป้งทอดกรอบมาโรยมาถุงหนึ่งไก่มันมีความชื้นของมันอยู่มันมีความเปียกของมันอยู่เราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มก็ได้ในสูตรนี้นะเรียกว่าสูตรนี้นะนี่เราทีนี้เราก็คลุกให้ทั่วครับผม นี่แหละแล้วเดี๋ยวเราจะทอดอย่างนี้เลยมันจะคล้ายๆไก่ KFC หน่อยแต่สูตรนี้มันก็จะแบบแป้งมันจะเข้าไปถึงข้างในได้
อ๋อเออเออน่าอร่อยนะ
ไก่เหรอ
เออ
โอเคไก่นะครับผม
ไก่ไก่อร่อยอร่อย
โอเค แล้วก็โรยเข้าไปข้างในให้มันได้ถึงข้างในอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าหลักสูตรคนขี้เกียจก็คือเวลาปกติเราแทะมันต้องมานั่งเลาะนั่งอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องเลาะเราเอากินได้เลยมันกินได้ทุกส่วนเตรียมน้ำมันให้หน่อยเทน้ำมันลงไปเตาเลย
เขากลัวมากเลยอ่ะการที่แบบจะต้องดึงตรงเนี้ย
ไม่เซียนอ่ะดึงไม่ขาดอ่ะ
มันขาดดิขาดติดมือเลย
โอ้โห
หมายถึงห่วงมันอ๋ออันนี้ได้อยู่
ทำอย่างนี้ง่ายแล้ว ถามว่าทำไมเราไม่ใช้หม้อในการทอดมันหายไม่เห็นครับหม้อมันสูงแค่นี้เลยจริงๆใช้หม้อทอดก็จะดีครับไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะมากเอ้ยอันนี้หลุดไปแล้วอ่ะยัดเข้าไปเหมือนเดิมทีนี้เรารอน้ำมันเราร้อนสักปานกลางแล้วเราก็ลงไปทอดครับผม
5 minutes later.
โอเคครับผมน้ำมันเราร้อนแล้วเราก็จุ่มไก่เอามือจุ่มมันก็ร้อนสิ
โอ้ย ลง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 
โอ้ยหิวแล้วว่ะเราก็ทอดให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะครับแน่นๆกันไปเลยอยากกินต้องได้กินใช่ไหม
ใช่ถ้าไปซื้ออ่ะมันดูได้น้อยเนาะ
ปกติเวลาเราซื้อเขามันก็จะมีค่าต้นทุนค่าการคิดค้นค่าอะไรอย่างนี้ถ้าเราว่างๆแล้วเราพอจะทำได้ก็ทำเองดีกว่าสนุกมากกว่าครับผมโอเคในระหว่างที่เราทอดไก่ครับผมเราจะมาทำตัวซอสกัน ในระหว่างที่เรารอไก่ทอดนั้นเราก็มาทำตัวซอสของผมซึ่งมันง่ายดายมากๆมาอะไรนะมาลองเยสมานองเยสอะไรนะ
มาลองเยสอะไรล่ะ
มา
ติดอานั่นแหละมายองเน
อะไรวะ มายองเนสเขาพูดไม่ได้จริงวะ
ส มายองเนส
มายองเนสนะครับผมครึ่งถ้วยใหญ่แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติ โยเกิร์ตเราจะใส่มากกว่าหน่อยหนึ่ง
อันนี้เธอใช้กี่ถ้วยอะคะ
1ถ้วยครึ่งโดยประมาณแล้วก็น้ำผึ้ง
อันนี้ 3 เดือน 5
3 ช้อนเป็นเดือน5นะครับผม ไอที่บอกเดือน6เดือน7นั้นผมมั่วนะครับผมมะนาวซิเลมอนหั่นจริงๆเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก
เลมอน ทำไมเขาขายแพงอะ
ทำไมเขาขายแพงเหรอนั่นน่ะสิเรารู้ว่าเขาขายแพงเราก็ทำเองดีครับ
เขาก็มาบอกให้เธอทำให้เขากิน
เราก็คนโยเกิร์ตให้เข้ากันครับ
หอมนะ หน้าปักขวดมากเลยอะ
ก็ ปากขวดวะเราชิมก่อนนะแป๊บนึง อ่ะใส่มากำลังดีเลย
เอาเยอะไหมคะ
บีบมาหมดเลย พอ ทั้งหมดคนครับผมคนให้เข้ากันเดี๋ยวเราค่อยๆชิมก่อนบางคนชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเพราะไอตัวโยเกิร์ตมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
ก็หอมมากเลยเนาะ
โยเกิร์ตเหรอ
เลมอนดิ
ขอบีบใส่อีก
มันทำแค่นี้เองเหรอ
จริงแค่นี้เลย มันเลยมีดมันเลยมีด
เออ sorry
โอเคเรียบร้อยครับผม มันจะเป็นคล้ายๆแบบ sour cream นะและเดี๋ยวเราไปทอดไก่ให้เสร็จแล้วมาดูกันอีกที เรียบร้อยครับผมไก่ทอดกรอบของเราน่ากินมากโอ้ยชิ้นน่ากินว่ะ
วันหลังทอดไก่แบบนี้ดีกว่าดูน่ากิน
เป็นไงมันดูน่ากินกว่าเอ้าหลุด
ไก่โรยเหลือแต่กระดูก
เดี๋ยวเราจะพักให้มันหายร้อนสักนิดนึงนะ
5 minutes later.
เรียบร้อยครับผมไก่ทอดของเราทอดกันมานมนานประมาณ 20-30 นาทีจัดการเอาหอมลงตรงกลางแล้วกันผัดกันไป
หอมลง
เราก็จะใส่ตรงกลางอย่างนี้ครับใส่พูนๆเนี่ยพูนๆขอพูนๆเลย เอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่ข้างหน้าข้างหน้านี้ลงมาข้างหน้านี้พอโอ้โหนี่กระพูนไปและก็ราดซอสครับผม เรียบร้อยครับผมไก่ทอดซอสเกาหลีซอสหัวหอมของเราเฮ้ยหัวช้อนส้อมว่ะวิถีช้อนส้อมว่ะไม่เอาเราต้องมือ
เอาแล้วจะกินหอมยังไงเอามือหยิบเหรอ
ใส่อย่างนี้เลยนี่
โห
อร่อยนะคือตอนแรกอ่ะผมก็กังวลผมไม่เคยกินด้วยผมรู้สึกว่าหอมกินเปล่าๆมันจะฉุน
อืม
คือผมรู้สึกว่ากินเปล่าๆอ่ะหอมก็มันจะฉุนแต่พอมากินกับซอสเนี้ยแล้วกินกับไก่เฮ้ยอร่อยดีถือว่าไม่แย่
ทำไม อืม เอออร่อยอ่ะหอมไม่ฉุนเลยอ่ะ
หอมไม่ฉุนแล้วกลับหวานกว่าเดิมอีกกินมาเปล่า พอรู้แล้วมันเป็นเพราะว่าไหนจะมายองเนสแล้วก็น้ำผึ้งที่มันผสมแล้วก็มีความเปรี้ยวๆของโยเกิร์ตดูหอมดูหอมดูควันดิ
อืม
ควันยังอยู่นะกล้องไม่น่าจะเห็น คำสมิดาอะซอสอร่อยว่ะ
คำไหนเจอไอเนี่ยออริกาโน่อ่ะอร่อย
แล้วกันนอก
ใส่เพิ่ม
ไก่ของเราอ่ะพอทำแบบเนี้ยมันกินง่ายดึงออกมากินได้เลย
ปากเลอะมากเลยตอนเนี้ย
อร่อย
มุมมามาก
อร่อยเว้ยเฮ้ย
เออมันแปลกๆอ่ะมันอร่อย
มันแปลกๆนะเราอาจจะไม่คุ้นกินปกติเรากินแค่ไก่ทอดกินน้ำจิ้มอะไรจิ้มไก่
อืม
แต่เนี้ยมันเป็น feeling อีกแบบหนึ่งมีความหอมหวานๆจากหอมเปรี้ยวๆกลมกล่อมกำลังดีอ่ะแกงกันกินแล้วมาตอนนี้
อันนี้ยากสุดคือตอนอะไรรู้ป่ะทอดไก่ยากสุดละ
อะไร มันนานอาจจะไม่ยากใช้เวลาใครมีเมนูไหนดีๆเด็ดๆอยากให้ผมทำคอมเมนต์เอาไว้และอย่าลืมกด
นานสุดแล้ว
subscribe จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับจะถึง2 ล้าน sub แล้วรีบกดกันหน่อยแล้ววันนี้ไปขอตัวไปกินไก่ก่อน ดี ดีจริงๆ